ยน้องแก่เสียงอีสานกับมา
บ่บ่ไปมากกับว่าคือน้องแก่
คืออย่าง
ข้าแต่งหน้าผีก็ใส่คุณแม่ขอลอง ก็สั่น
ท่วงแต่โมยบ่เบิ่งเจ้าของนะแม่เจ้า
ๆได้ยัง
ว่ามันรถเหยียบจนฟ้อน
อันนี้มาในแนวของมาในแนวของเพลงผู้ใดก่อนละ
เป็กกี้สกลนรีค่ะ
เป็กกี้สกลนารีอุ้ยเขาเต้น
จ้ะ
ดีเป็กกี้นี่เต้นดีเต้นยั่วดีมาก
เขาฮอนดีดิ
เออ
อาจารย์บอกแป๊กจัดมาจากบาทกันนะ
ปอกแป๊กลองขอ อ้าว ได้หน่อย อ้าว
โอ้ย
เออคืออีแก่อีหลี ปานน้ำปานน้ำนางจนลง
คือบ่จะว่า
คืออีแก่กัน
เออ ได้
เอาลองลองเพลงคุบแกได้บ่
เกิดทับทันบ่
ลอง ลองบ่ได้ครับ
เกิดมาท่านดับรุ่นนี้
คือมาท่านอ๋อเอาจังสิ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณแฟนๆ
เอาเสียงไหนครับ
เสียงสอง
เอาเสียงสอง
สอง
บอกน้ำเจ้าของพร้อม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็กกี้สกลนรีขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแฟนคลับแฟนเพลงของศิลปินผู้ไทยสุขุสุคนได้จ้า
เอาชื่อจริง
เอ่อขอบคุณพี่น้อง
ไอ้เสียงสองกันยังมาห่วย
ขอบ ขอบขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงศิลปินผู้ไทยสุขุสุคนนะครับผม
พี่
บลอดไม่สิ
ยายดอนกับลังเบิงอยู่ตอนนี้
สวัสดีแม่ดอนน้ำเด้อแม่
อ่า
อยู่น้ำผัวมาม่าอีเปียดนั่นอยากตะบักแตงโม่สามมวยหนึ่ง
คันคันเอาคันเอาพ่อดอนมาเหมือนเราต้องก๊อปปี้ผู้หนึ่งหมู่บ่
ก็ปีผู้ใด
ผู้ใด
เทพพรเพชรอุบล หัวหล่อนๆคือกันดีดิ
อันนี้คือพระเอก
ปาร์คณัฐพลครับผม
น้อง
ค่ะ
โอ
ปลาค่ะน้องปลารูปรอ
้น้องปักณัฐพล
ค่
อ้าว
และอีกศพหนึ่ง
ะ มาสวดสวด
ครับ
เหลืออีกคนหนึ่ง
มาอีหลามา
ที่ ที่